โมในแชทครับผู้กองเจมส์ผู้กองเมฆบอกฮะให้รีบลงครับ สกอร์ 3-0 ครับเอาใหม่ไม่เป็นไรลูกหมูหวาน ไอตัวเล็ก วายยังไงนี่ครับ ในนามเสื้อของหมอนทอง ยกมา ติดทางด้านของเจ้าคิมครับจังหวะนี้ออกไปฮะ เอาครับดูครับบอลมา ขยับ โยกมาที่เจ้าคิม เปิด ดูครับสารวัตรเจ๋ง ให้คิมไหลขยับพับแล้วก็พับ ไปออกแม่งเลยครับ ดูครับ จังหวะนี้ครับงูเขียว งูเขียวล่ะครับสีอะไร ถามตั้งแต่ปีแล้วปีใหม่แล้วปีนี้ยังไม่ตอบเลยครับ ไอ้งามไส้งูเขียวสีอะไร ดูครับ โอเคขอเวลานอกครับ ไม่ได้เดี๋ยวมันเคือง
หรอกำลังนึกคำถามคำตอบงูเขียวสีอะไร
งูเขียวสีอะไรครับ
สีโอดอยวะฮาจะดีวะ
สวัสดีน้องๆนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 คน
ไป
นะครับทั้ง9คนนะครับไม่รวมไอ้เสื้อแดงดำนะฮะ สวัสดีน้องๆทั้ง9คนนะครับตอนนี้ นี่ครับโอ้โหดูครับ ที่นั่งของแก๊งนางฟ้านะครับ มีทางด้านหมู่มารอยู่1ตัวนะครับไปนั่งอยู่นะฮะ โอ้ทัก หมู่มารครับ ไปเล่นมันเยอะไม่ได้ว่ะเดี๋ยวมันแท็กอะไรไปเข้า บอลขยับมาครับโยกกลับมา ซ้ายขยับ แล้วไปยังไงต่อ นี่ครับบอลโยกกลับมาฉีดยานี่ติดเซฟ นี่อเดลครับ อยากเห็นฟูเจมเตอร์ลงพร้อมกันวะ เจอแน่ ฟูเจมเตอร์โอ้โหดูครับ เอายังไงขยับมา57โยกมาครับโดครับบอลแตะทางขวาไปต่อคิมแล้วก็คิมหัน โยกซ้ายครับโดครับ23วินาทีไหลขยับมาที่สารวัตรเจ๋งหลอกไอ้เจ๋งไอ้เวรหลอกอย่างเทพเลยมึงลั่นให้ประตูครับไอ้งามไส้ไปต่อครับดูครับบอลตัดกลับมาเลี้ยงจะจะจี้จะจะจะจี้แล้วก็หลุดออกหลังไปครับได้เตะมุมครับ ดูครับ บอลไหลทางด้านของ30แตะมา พลิกแล้วสุดท้ายบอลหลุดไปครับ2 วินาทีแล้วก็ หมด เวลาการแข่งขันครับในครึ่งเวลาแรกครับ นี่ครับ ยังนำอยู่ฮะ สวัสดีสี่หนุ่มด้านขวาด้วยนะฮะ นี่ครับสี่หนุ่มตรงป้ายเย็นๆแอร์เซอร์วิสนะครับสวัสดีน้องๆด้วยนะฮะ วันนี้มาสี่คนโสดไหมเนี่ยสี่คนอะ โสดไหมเองสี่คนอะ ยังงงอยู่เองหันหลังไม่ได้สี่คน ป้ายเย็นๆแอร์เซอร์วิส ยังไม่รู้ว่าตัวเองนั่งตรงไหนครับ ไอคนแรกเล่นโทรศัพท์อยู่ครับตอนนี้ ไอคนสองกำลังกดครับไอคนสามเอามือกอดอกครับ เฮ้ยกูนี่หว่า มึงกูนี่หว่าใช่ไหมเขาแซวมึงอยู่มึงนั่งนิ่งเลยทีเนี้ย ครับ ปกติแซวแต่ผู้หญิง สวัสดีทุกท่านด้วยนะฮะ อยากเงียบเลยนะเปิดเพลงเลย สวัสดีทั้ง9สาวนะฮะมาอีกแล้วกล้องไม่รู้จะไปไหนครับตอนนี้ วนเวียนอยู่แต่ตรงนี้แหละ ไปกันต่อครับครึ่งหลังครับ อยากเป็นโอดอยวะตอนนี้ ฮะ ไปไม่ได้สิกล้องไวมาก อาจจะไม่ได้มาเลยก็ได้นะฮะอาจจะไม่ได้ฟังเสียงพี่ออฟนะฮะ ดูครับโอ้แค่ไอ้ดอยคนเดียวก็เอาแล้ว นะดอยเนาะ พี่ต้นฝากความคิดถึงนะพี่ต้นก็อยากไปนะครับกวักมือนะครับไปกินข้าวฝั่งนู้นไป อาจารย์ต้น เอาครับดูครับใส่ขวาจังหวะนี้ หลุดไปฮะ สวัสดีทุกท่านในไลฟ์สดด้วยนะฮะ ดีครับดูครับ ขยับยิงขวาครับมาครึ่งหลังแล้วเฮ้ยเอาหน่อย วางบอลยาวมาครับมาที่ผู้กองภูไหลหลังลูกสูตรเจ้าเอก โอ้โห ไหลแบบนี้ครับ ลงแล้ว ภู เจม เตอร์ แล้วก็เอ็กครับเอ็กภูเจมเตอร์ครับ โอ้โหลงแล้ว4อวตารครับขยับภาพมาผู้กองเจม นี่ครับ ตำรวจ 3-4 คน นี่ผู้กองเจม ดูครับสภ.น้ำมัน มาที่ผู้กองภูครับสภ.น้ำมันเหมือนกัน ผู้กองภูไปโอ้โหดูครับ ตำรวจโดนเตะครับนี่ เจ้าโด่งครับไปเตะตำรวจที่โด่งระวังเด้อไปแถวน้ำมันนะระวังเด้อ ดูครับ ลงแล้ว4 คน เล่นครับผู้กองเจม มาให้ที่สารวัตรเอ็ก นี่ครับยศใหญ่กับเขาแล้วเมืองเอ็กในสนามครับ โยกกลับมาฮะ วางบอลยาว พักบอลลงผู้กองภูไหลมาสารวัตรเอ็กโอ้โหจับบอล ไม่น่าเป็นสารวัตรนะมึงไอเอ็ก ทักทายรอบมืดมืดน้องๆสู้ครับสวัสดีพี่หลองด้วยนะฮะ นี่ครับสวัสดีคุณพี่ฉลองประจงมูลครับ ผู้ตัดสินรุ่นพี่นี่ตัวอย่างที่ดีครับต้องพี่หลองนี่ เอาแล้วครับงัดขึ้นมา ขยับ ลงต่อไปครับโดครับขยับปั๊มมา โยก ซ้ายแล้วก็ ประตูที่ 4 ครับ ไปกันต่อฮะ นี่ครับบอลขยับขึ้นมาเอาแล้วครับ ว่ายังไงครับโดครับยิงไปแล้วเมื่อกี้ ยกกลับมาใหม่ครับผู้รักษาประตู8 นาที 40 วินาทีครับ แล้วก็ฟู ยิงออกเฉย มา ดูครับยกมาใหม่จับบอลลงได้สักประตูไหม หมูหวานไหลมาไม่ดี ขยับมาครับผู้รักษาประตูขว้างมาที่เจ้าเอ็กไหลครับแตะใส่ขวาติดผู้เซฟผู้รักษาประตู ไปกันต่อครับ ยกมาฮะ แล้วก็หลุดออกหลังไปครับอเชายังอยู่ไหมน้องยังอยู่ครับอเชายังอยู่ครบครับ อันนี้แล้วก็โอ้โหยักษ์ลม ที่ผู้กองภูครับ นี่ครับกีฬาท่าเหนือมีนะปีนี้ภูบอกไว้ก่อนนะใส่สนับแข้งดีๆนะครับ ปีที่แล้วเตะกูได้อะโธ่ สัตว์กูสะล่วงเลยกีฬาท่าเหนือสัมพันธ์ครับ นี่ฮะ ขยับขึ้นมาครับแตะหลบ โยกซ้าย งัดมา ผู้กองเจมส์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 สวัสดีครับ สวัสดีครับนี่ มึงเตะได้ตอนนี้แหละ ดูครับ ขอเวลานอกครับ ไอ้ตัวเล็กมึงอายุเท่าไหร่เนี่ยอยู่มอะไรมหนึ่งเอาว่า มหนึ่ง13 ปี เล่นผ่านจุกไงไอ้ชื่ออะไรนะ ฮันแน่มาเล่นทีมฮันแน่โค้ชเบลอัดฉีดลูกละ100นี่ครับแบงค์คูเปอร์มีคนลืมผ้าเช็ดตัวไว้นายางนะครับ ค่าไถ่น้ำแข็งเก๊กน้ำเก๊กไปสามขวดใครวะ มึงเหรอกูว่าแล้วว่าแขวนไว้ ไปที่ไหนก็ลืมครับสำหรับอาจารย์ต้น นะครับ ทีมอะไรเจอทีมอะไรครับโอ้บางเอิร์ธทีมอะไรเจอทีมอะไร เขาก็ขึ้นให้ดูอยู่บางเอิร์ธ หมูหวาน เอ็กอะไรวะเนี่ย ดูครับ พบกับ JN อาหารทะเลครับ นี่ฮะเดี๋ยวปีนี้ผมเตะพี่ออฟเองครับ มึงอยากจะเตะกู กูจะครบรอบแล้ว จะครบรอบวันเกิดแล้วก็ลดลงข้างทางแล้ว1 ปีพอดี ขยับขึ้นมาครับที่ทางด้าน บิดบันดอนครับ นี่ผู้กองภูลงยังครับผู้กองภูลงไปแล้วฮะ เอาครับดูครับ ขยับขึ้นมา เร็วไปขวา ขยับอีกครั้งหนึ่ง โยกกลับมาครับจังหวะนี้
ไอ้ก่อนมาแข่งขันแมตช์นี้นะไอ้ผู้กองภูนี่เจอกูประมาณสามรอบอะวันเนี้ย
ที่ไหน
มันวนอยู่ในเมืองอะกูก็ไม่เข้าใจมันไปทำหาเลย
ไปทำอะไร
ขนาดเจอกันตรงนี้ปุ๊บโอ้โห indirect free kick เว้ย
ไปหายดอยกันไหม3 คนแล้ว
ไอ้ดอยโอ้โห
คิดถึงน้องดอยครับ
กูเพิ่งเห็นอัน
คิดถึงน้องดอยฮะ
นี้ทีมงานมึงหมดเลยเหรอ
ใช่
โอ้โหกี่คนนะ2 4 6 7 8 คน
ดูครับ
3 6 9 10 คน ไม่รวมไอ้ดอยเป็นถ้ารวมไอ้ดอยเป็น11 คน 11 คนลองนับดิครบไหม
11
เสื้อดำเสื้อดำเสื้อดำคนที่หนึ่ง
ครับ
เสื้อดำยกมือครับยกมือครับ
เสื้อดำ
ยกมือหนึ่งคนที่สองครับยกมือครับ
คนที่สอง คนที่สอง
สามครับ
คนที่สามเสื้อขาว
เสื้อขาวแล้วก็คนที่สี่เสื้อแดงยกมือฮะ
คนที่สี่เสื้อแดงคนที่สี่
ยกมือครับเสื้อขาวยกมือครับคนที่ห้าฮะ
เสื้อขาวคนที่ห้าที่หกเสื้อขาวนะครับ
ห้า ห้าหกเสื้อขาวแล้วก็คนที่เจ็ดเสื้อเทา
ครับ
เสื้อเทายกมือครับแล้วก็คนที่แปดเสื้อสีแดง คนที่เก้าสีขาว
แล้วก็คน ครับ
ไอ้ดอยคนที่10แล้วก็คนที่11มัดจุกนั่งอยู่เสื้อแดงอยู่ข้างหลังนู่น
แล้วก็
ข้างบน
นุ่งสบายด้วย
นุ่งสบาย
นุ่ง
11คนพอดีครับ
ไอ้นี่นั่งแปลกกับเขานะครับ
เออ
นุ่งสบายห่มเฉียงนะฮะ
พามาด้วยเหรอไอ้ดอย พามาด้วยเหรอ
พามาด้วย
ที่นุ่งสบายข้างบนนะ โอเค โอ้โห
มีแกงอ่อมกระดูกหมูไหมครับ
เฮ้ยโอ้โห
ไอ้หาบไส้ พี่ลาวปะเนี่ย ดูฮะ แล้วก็
เรียบร้อยครับ
ประตูที่
5ครับ
สกอร์ผิด สกอร์หนึ่งเหรอเขายิงได้แล้วเหรอ
สกอร์ตอนนี้ครับแอสตันวิลล่าขึ้นนำ 1-0 ครับนาทีบาปครับ โอ้โห เกือบไปแล้ว เยกุยแกเตรียมของขวัญหรือยัง วันนี้นะครับเดี๋ยวจะมีการจับฉลากนะครับของขวัญปีใหม่ทีมงานกรรมการกับ พ่อค้าแม่ขาย ก็วันนี้ เยกุยนะฮะเยกุยเอาตัวเข้าแลกนะฮะ
จับเพื่ออะไรวะ แลก
คนละร้อยคนละร้อย
แลกกันเลยได้ไหม
ไอ้ดอยอย่าบอกว่ามึงจะเอาน้องๆเข้ามากินกับพวกกูอะกูพร้อมนะพวกกูก็มี9 คนเหมือนกัน พี่ลาวเอาด้วยพี่ลาวอยู่ในนั้นไหมด้วยนะ
9 คน
9 คน
เอาครับบอลขวาครับขยับมาครับช่วงท้ายแล้ว3 นาทีสุดท้ายระวังกันด้วยนะลูก เล่นต่อครับบอลแตะลบพับแล้วเข้ามือผู้รักษาประตู ไปกันต่อครับบอลแตะซ้ายไหลขวามาที่ จาวอม ว่ายังไงไหลมาครับจังหวะนี้บอลหลุดออกข้างไปครับ นี่ครับเจ้าตัวรณชัยบอกว่า
ว่า
บอก ผู้กองภูไปเคลียร์ค่าปรับที่สภ.น้ำมันให้ด้วยนะครับ
เฮ้ยโอ้โห
โอ้โหแสดงว่าโดนจับ
โดนครับ
ผมไปด้วยครับพี่เชา
เฮ้ย
ไอตูนบอกผมไปด้วยครับ
ไปดิ
เอาครับดูครับบอลมาครับ
แต่ต้องผ่านไอ้ดอยก่อนไอ้ดอยชอบกักอ่ะ6 4 เอียว
ทัก ไอตูนทักหายดอยเลยนะฮะ
ทักหายดอยด้วย
ครับ
แล้วก็
แล้วก็
เรียบร้อยครับ
ประตูที่6ครับ
ไอ้ดอยมีของขวัญมาจับยังเนี่ย พวกกูจะจับของขวัญกันวันนี้ เฮ้ย เอาวะเอาเว้ยเอาเอออะ ไอ้ต้น ไอ้ดอยบอกก็จะจับด้วยของขวัญไม่อ่ะโอ้โห นั่งสมาธิแกมึงอะ เอาแล้วก็ประชมกันต่อครับหมอนทอง
งัดขึ้นมาเจ้าคิมหันไปแล้วครับดูครับบอลมาไหลแล้วพับแล้วก็
แล้วก็
ประตูที่ 7ครับ หมอนทองของจริงไหมเนี่ยพวกมึงเนี่ย เอาหน่อยเฮ้ย ไม่เป็นไรเว้ยวันนี้อาจจะแพ้แต่วันหน้าเราจะไม่แพ้เสมอไปครับ ไม่มีใครแพ้เสมอไปครับ ดูครับกอไผ่กอนั้นยังสบายดีอยู่ไหมครับโอ้ยเวน ยังไม่ได้ไปไหนครับกอไผ่ครับ แล้วก็ อย่างโยซ้ายขยับบิดมา นี่ครับ ดูฮะไอตูนโดนจับ ไอตูนบอกว่าแล้วบอกรักน้องโดนตรวจได้ไง ช่วยกันเลยผู้กอง ตอนนั้นมึงไม่อยู่ไงตอนที่เขาตรวจอะ นี่ฮะ พี่หลองบอกว่านึกว่าอเชากลับไปแล้วนะเนี่ยยังอยู่ครับ
ยังอยู่ครับพี่หลองโอ้โหคิดถึงเนอะวันที่17
ยังอยู่ครับ
18นะพี่หลองเขาจะเอาอีกแก้วอาวุโส โอ้โหเหลือจะเชื่อ เขาก็ถามหาพี่หลองทุกปีเลยผมก็บอกว่าแกแขวนนกหวีดไปแล้ว
เอาครับดูครับบอลขยับมา ดูครับช่วงท้ายเกมฮะ โยกมาครับ หมดเวลาการแข่งขันครับ จบเกมครับเป็นทางด้านของ ก๋วยเตี๋ยวห้อยขาครับ XJN อาหารทะเลครับชนะไปฮะ ลากันไปก่อนครับวันนี้ครับลาไปด้วยน้องๆ9 คน